สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ครับผม วันนี้เรามีคำถามที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิน หรือบางคนเนี่ยอาจจะพูดเองด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือทำไมเด็กที่เล่นบาสเนี่ยถึงดูสูงกว่าคนอื่น บางคนก็จะสงสัยครับ เพราะเล่นบาสเนี่ยจะทำให้กระดูกยืดแน่ๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การยืดของกระดูกเท่านั้นนะครับ แต่มันมากกว่านั้นอีกครับ เราไปฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากสิ่งที่เราเห็นก่อนครับ ตอนที่เราเห็นคนเล่นบาสเนี่ย ส่วนมากก็จะตัวสูง แขนขายาว บาสคือกีฬาของคนสูงเลยใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าพอเล่นบาสเนี่ยก็เลยสูง แต่จริงๆแล้วมันมีสองทาง ก็คือบางคนเนี่ยเล่นบาสเพราะสูงอยู่แล้ว แต่บางคนเนี่ยอาจได้ผลพลอยได้จากการออกกำลังกาย แบบนั้นทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีโอกาสเติบโตเต็มที่และศักยภาพที่มากกว่าคนอื่นครับ ต่อมาเรามาดูวิทยาศาสตร์ของความสูงกันหน่อยครับ ความสูงของคนเราเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัยครับ หนึ่ง พันธุกรรม มีผลประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนสูงทั้งหมดครับ สอง ฮอร์โมนการเจริญเติบโต สาม อาหารการกิน โดยเฉพาะโปรตีนและแคลเซียมครับ สี่ การนอนหลับ ห้า ก็คือการออกกำลังกายครับ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ทำให้แผ่นกระดูกยาวเนี่ยโตขึ้นโดยตรงนะครับ แต่จะช่วยกระตุ้นหลั่งสารฮอร์โมนการเจริญเติบโต และช่วยให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งขึ้นครับ รวมถึงกระตุ้นโกรทเพลทของเราเนี่ยให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ทำไมกีฬาบาสเนี่ยถึงดูส่งผลต่อความสูงเป็นพิเศษ บาสเนี่ยเป็นกีฬาที่ยืดตัว กระโดด และเหยียดแขนขาอยู่ตลอดเวลาครับ ทุกครั้งที่เรากระโดดเนี่ยจะเกิดแรงดันเบาๆ บริเวณขา เข่า และข้อครับ ซึ่งแรงพวกนี้นะครับจะไปกระตุ้นโกรทเพลทหรือแผ่นเจริญกระดูกของเรา เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้เรารู้ว่า เอ๊ะ ใช้งานขาเยอะนะ เสริมกระดูกเราหน่อยสิ และนอกจากนี้นะครับ เวลาที่เราชูตบาสเนี่ย กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นรอบกระดูกเนี่ย กระดูกเนี่ยจะถูกดึงเบาๆ ร่างกายจึงตอบสนองโดยการสร้างกระดูกใหม่ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ และในช่วงวัยรุ่นที่กระดูกของเราเนี่ยยังไม่ปิด การกระตุ้นกระดูกแบบนี้จะทำให้กระดูกของเราเนี่ยโตได้เต็มศักยภาพครับ และยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามกัน ก็คือการไหลเวียนของเลือดและออกซิเจนครับ เวลาที่เราเล่นบาส วิ่ง กระโดด เคลื่อนไหวตลอดเวลา หัวใจจึงสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น เลือดที่มีออกซิเจนมากเนี่ยก็จะขึ้นไปเลี้ยงกระดูกและเนื้อเยื่อรอบๆครับ ช่วยให้เซลล์กระดูกเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือระบบหมุนเวียนเลือดดีเท่ากับกระดูกก็โตดีด้วยครับ และยังมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆครับ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยได้ได้ออกแรงอย่างเหมาะสม ไม่หักโหมมากเกินไป จะช่วยกระตุ้นโกรทฮอร์โมนของเรา ซึ่งจะหลั่งมากที่สุดตอนเรานอนและตอนออกกำลังกายครับ ดังนั้นตอนที่เราเล่นบาสตอนเย็นเสร็จแล้วหลับดีตอนกลางคืนเนี่ย นี่คือสูตรทองของการโตเลยนะครับ แล้วถ้าคนไม่เล่นบาสเนี่ยจะไม่สูงเลยเหรอ ไม่ใช่เลยครับ บาสเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างของกีฬาที่จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยยืดได้ดีครับ แต่จริงๆแล้วก็ยังมีกีฬาที่ช่วยเพิ่มความสูงได้อีกหลายอย่างครับ อย่างเช่นว่ายน้ำ โหนบาร์ กระโดดเชือก หรือแม้แต่วิ่งจ็อกกิ้งครับผม ทั้งหมดเนี้ยจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดี กระดูกได้รับแรงกระตุ้นพอดี ต่างจากการนั่งเฉยๆทั้งวัน ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดเกร็ง และระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยแย่ครับผม แล้วสรุปจริงๆแล้วเนี่ยเล่นบาสทำให้สูงไหม คำตอบคือไม่ใช่แค่ว่าเล่นบาสเนี่ยเราจะสูงขึ้นเกินพันธุกรรมครับ แต่เล่นบาสเนี่ยช่วยให้ศักยภาพของความสูงถูกใช้ได้อย่างเต็มที่ พูดง่ายๆก็คือคนที่ควรจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะโตได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ แต่ถ้าเล่นบาสกินดีนอนพอก็อาจจะโตถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ จริงๆครับ มันคือการใช้ร่างกายอย่างถูกวิธีครับ ให้ฮอร์โมนและการไหลเวียนเลือดและกระดูกเนี่ยทำงานอย่างสอดคล้องมากที่สุดครับ สรุปปิดท้ายวันนี้ครับ เด็กที่เล่นบาสดูสูงกว่าคนทั่วไป ไม่ใช่เพราะเล่นบาสเพื่อเพิ่มความสูงครับ แต่เพราะมันช่วยให้โตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นที่กระดูกยังเปิดรับการเจริญเติบโตอยู่ ดังนั้นใครที่อยากสูงเนี่ยลองทำสามอย่างตามนี้ครับ หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องหนักมาก แต่อย่าขี้เกียจครับ สอง นอนให้พอ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ สาม กินโปรตีนและแคลเซียมให้พอ อย่างเช่นการดื่มนมตอนเช้า และที่สำคัญอย่าหักโหมมากเกินไปนะครับ เพราะถ้าฝืนมากเกินไปก็อาจจะเจ็บกระดูกหรือบาดเจ็บที่โกเพจของเราครับ ก็อาจทำให้หยุดโตจริงๆครับ ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้ ใครที่สงสัยว่าการเล่นบาสเนี่ยทำให้สูงจริงไหม วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจนะครับสำหรับวันนี้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ